แนวตั้ง เขามีหลายแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีทั้งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
อู้มีหอดปืน
ปืนไฟ
มีลูกปืนนั่นเลยพ่อ
นี่วะ
เอาเปิดไฟได้หน่อย จู่ๆว้าย
ตอนนี้อยู่ที่ร้าน ดี ไอ วาย ตลาด รวยทรัพย์ครับ
เจ้าหาอุ๋งอิงตุ๊กตานั้น
ตลาดรวยทรัพย์
เต็มเพื่อนเหรอ
อุ้ยอุ้งอิงก็ได้จากร้านนี้นะสีชมพูมือขึ้นเนี่ย
ทำลายล่ะ
ใช่แล้วถูกแล้ว
พ่อเคยเห็นสร้างหรือเปล่า
ขอพ่อ
สร้างมันตัวโตใหม่เบา
พี่หน่อยอยากได้ของมีคมไหม
ฮะ อุ้ยยังแบบอุ้ยหอน
ตุ๊กตาหลายเนาะ อุปกรณ์เฮ็ดมาลัยก็มีบ่ มีเบิดทุกอย่าง
อย่าง
อันนี้ถุงใส่หยังนี่
คนของแท้
เขาบอกให้กินน้ำมื้อละขวดนี่
นี่ทำ
นี่ดิ
บอกลูกสาวจ๋า
เขาบอกให้กินน้ำมื้อละขวดนี่
สิได้รู้ว่ากินหลายส่ำใดนี่ต้องเอาตัวนี้ไปเป็น
นี่
มันใหญ่โพด
เอาเขาไปกิน
ตัวนี้ได้บ่
นั่นเขาให้กินน้ำวันละ
เขาต้องให้กินหลายๆใช
ได้
นี่ขวด่นี้
ตัวนี้ได้บ่
วันละขวดนั่นแหละ
พกนะ
ถ้าเอาไปต้องกินนะไม่ใช่เอาไปอาบ
อก
ถ้าไปต้องพกนะคะ
กิน
กิน
ถ้าเบิ่งเด้อแม่สิถาม
พี่น้อง
อุ้ยหลับไปอยาก
นั่น
กินบ่
ขวดอันนี้เราก็กินเราก็กาได้ขวดที่เขาซื้อมาก็
บ่มันอยากได้มันเบิ่งมันสิกินบ่
กินหลายๆขวดก็ได้
กล่องใส่ถุง
เอาอีดีบะ
แบกไว้บ่หนูหนักเด้อ
พยานนะ
เอามานี่สิวะ
น่ะ
พยานนะ
มันสิแบกบ่ไหวติ
เอาขวดเล็กไปก็ได้แล้วก็กินสองขวดเอาอย่าง
เอ อ
ไม่ของหนูมันมีอยู่
นี้
มีอยู่โอเค กินนะคะกินไหม รับปากก่อน รับปากก่อน
มา สิชี้ให้
บ่
รับปากก่อนว่ากินไหมคะยังไม่ได้คำตอบเลย
โอ้ยเสาอย่าเห็ดเอื่อย อิ่มอิ่มอยู่หัน
แป้งหยิบ
หาหาเหมือนลูก
หาอิหยัง หาถุงบ่
ทุกอย่าง
ถุงใส่เงินมาลัยบ่
อะไร
นี่แป้งถูหลังเนี่ย
ใช่
นี่เต็มเลยนี่ แป้งถูหลัง
นี่ใส่มาอะไรอ่ะ
ถุงใส่แบงค์นะ
จงใส่แบง
อ๋อแบบเมื่อคืน
โอ้ยซื้อมาบักหลายหนึ่งตัวมื้อนั้น
ไม่มันมีอยู่เยอะ
อ๋อถุงที่เราไปใส่แบงค์ทำอะไร
แต่ว่าร้านนี้มีทุกอย่างเลย
อืม
เคยไปเดินรอบหนึ่งแล้วเที่ยวที่แล้วนะ
เธอเธอจะคล้องลามบ่หอดลามเนี่ย
ล่างบ่หอดนี่นี่นี่
เอาจะสี่ก็ได้เอานี่
ดี ไอ วาย
เอาแบบนี้ก็ได้นี่อันไม่อันนี้มันจะยาวดีนี่
ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง
มีทุกอย่าง
ก็เลยมีครบทุกอย่าง
ของใส่ของหยังมีทุกอย่าง
เสียได้อืมแต่ที่นี่ซื้อฟันเสียได้
นี่จี้เอากล่องไว้ใส่เครื่องประดับไหม
เอาลงเลยบ่ เอาลงเครื่องซักผ้าเลยบ่เอาใส่ในเส้นนี้
มันอยู่ตรงไหนอืมกล้องยัง
กล่องหยังใส่หยัง
แองจี้
ไม่ใช่อย่าง
โอ้โห
เดี๋ยวคือก่อน
อุ้ยมันน่ารักเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวแม่
มันเก็บยากใส่รถแล้วมันเก็บยากมันบ่ยืดหยุ่น
อันนั้นเอาไปใส่ยัง
มันต้องเอาเป็นคือกระเป๋าคือหยัง
แม้มันงามนี่นะมันเป็นหนังไงเป็นที่หนัง
ซื้อกลับบ้าน
เปลือกเปลือกเปลือกที่เอาไว้ผ่าเท้านี่
ใส่รถพอชิตาบ่
ดี ไอ วาย บ้านเฮาอยู่โลตัสเด้
อยู่ตรงไหน
ใส่รถพอชิตา
ที่ชั้นสอง
มันใหญ่อยู่บ่มันใหญ่อยู่บ่
ก็รู้ว่า
ยังซ้ำกันนี่ดอก
วิหมอน
พี่มนต์ก็ไปซื้อกระเป๋าให้แม่อยู่เด้กระเป๋าอันสีครีมแม่น่ะก็ซื้ออยู่ ดี ไอ วาย นี่ตัว
เลยมันอยู่ใส่เครื่องอุปกรณ์น่ะ
ว่าก่อนยัง
อุปกรณ์ยังพูด
นี่ดิแองจี้
ไอ้อย่างอีท
รถเข็นบ่
นี่หมอเก็บบ่ล่ะ
โอ้ยมันเก็บได้น้อยๆนึง
เอาหยัง
เอาไปเข็นยังอุ้งยิงบ่
ใส่เอาไปเฮ็ดหยัง
บ่แม่น นว่าเอาไปฝากบิวตี้น่ะแหมนะ
นี่เด้แม่แม่บอกว่าคืน
หนูหนูเห็นนางคนล่างหรอเป็นตาหนัก
แม่นแม่ก็อยากเอาให้อยู่แต่ว่านางบ่เอา
เอา
เอ้าแล้วมันก็ต้องเก็บรถเข็นเขาอีกเดะบัดนี้ขึ้นรถอีกมันยากเดะ
นี่พ่อทนบ่นี่อันนี้มันเก็บได้เด้อเอก
อันนี้มันพับเก็บได้
ลูกตนนาง แม่น
มันก็ต้องยกใส่รถอิหยังอีกหลายอย่าง
เอาไปให้นางบ่
บ่ พื้นมันบ่ได้เรียบพอสิสิเข็นได้เดะ
เออบางหม้องในงานนาในขี้ดินขี้ดอนมันบ่แม่น
มันแม่นอยู่แต่ว่าลูกตนนางแรง
คอนกรีตอยู่ตลอดเดะ
แต่ของเฮานี่ขนของหลายๆนี่จั่งซี้ก็ได้ตั่ว
นี่อันน้อยๆนี่
นี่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 
เออ
เฮ้ยมันหลอนมันต้องหลอนใหญ่จั่งซี้
มันก็บ่ทน
โอ้รองเท้าหลายเด้อ
พอมาเบิ่งอันนี้
เอาไปเดียว
บ่เอาแต่ลังเฮา
แอวมันสิ
อืม
เอาแต่ลังเฮาก็หลายลัง
ถามมันอยู่เหมือนนี่นะ
แล้วแม่ก็แนะนำ
เฮ็ดขี้เกียจเอาไหม
แม่ก็แนะนำไปหลายรอบแล้ว
สิเอาจักเปียก
แม่บอกมันอยู่ว่าเอาบ่แม่สิซื้อให้บ่ดอกแม่มันว่า
พออยากใส่บ่
อันนี้อิหยังกระโปรง
กระโปรงมันอยู่ล็อกบ่นี่นะเออล็อกเครื่องเสียง
โอ้
จ้ะ
แม่หาหยัง
นี่เด้ปากกา
บ่แม่นหาอัน ของพวกเขา
คิดฮอดแต่กี้เนาะหากล่องใส่ดินสอ
โอ้ยแข่งกันอยู่
เออ เดี๋ยวนี้พู้
มีผู้กอบผู้การในสมัยตะกี้อ้อยวาดรูปมักคักระบายสี
หาว่าซั้นเดะกล่องแต่กี้ หากล่องใส่ดินสอ
บ่แต่พี่มักใส่จั่งซี้
หาทำหาทำอะไร
ใส่ปากกาไงพ่อ
แบบ
เอาปากกาเขียน
คือ
ใช่
แต่งหน้านี่นะ
ไม่ <laughs> ปากกาเขียนหนังสือสมัยเรียน
อ๋อสมัยเรียน สมัยเรียนอ๋อ
บ่เคยได้ใช้หรอกแบบสมัยเรียน
ใส่แต่เป็นผ้าเอา
บ่ นี่หนูใส่จั่งซี้
อุ้ยปากกา
นี่เด้อันอันสีขาวๆนะเอาไปเซ็นเซ็นในเสื้อได้หยัง
ใส่
มันมีอยู่เดะสีขาวๆ
นี่คือสีขาวนะบอก
เออ
สีขาวปากกาแบบ
เวลาเซ็นเสื้อเซ็นหยังนะเสื้อที่มันเป็นสีนะ
แมน ไฮไลท์
มันใช้สีขาว มันมีสีขาวอยู่เดะ พวกนี้แม็กบ่
อือ มันบ่แม่นขนอิงเข้าใจบ่ว่ามันเฮ็ดซุมื้อแล้วมันร่อยของน่ะ
มีทุกอย่าง
มันเฮ็ดซุมื้อ
อุปกรณ์ นี่เทปใสสิเอาหลายส่ำใด
เอามาอิงตะกร้าน่ะ ใส่มันเป็นแพ็กอยู่บ่ ใส่เทปใส่ ตัวใหญ่น่ะแหม
ตัวใหญ่ข้างล่างนั่นเด้นั่นเด้ตัวที่เคยใช้
บ่แม่นตัวใหญ่
นี่นี่นี่ข้างล่าง
มันอันนี้ อันนี้มันแม่นอยู่ มันอีกอันหนึ่งที่หนาใหญ่น่ะ ตัวหนาใหญ่น่ะ
ม่วนแข่งหมดเยอะ คนขายยาก
ครับผม
ตัวแบบนี้แหละอีกว่านะแต่ว่ามัน น้อย
ของนี่ถ้าไป
แต่ว่าเดินเล่นเดินดูของก็เพลินดีเดะเนาะ มีหลายอย่างนะ
มีให้เลือกครบทุกอย่าง
เออ มี
ของใช้ในบ้าน
มีทุกอย่าง
มันเข้าได้บ่ล่ะตาด้วย
มื้อแลงพ้อกันอยู่พระประแดงอาเขตครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ สวัสดีครับ